สวัสดีครับผม MheeGamer แล้ววันนี้อยู่กับความรู้สึกหลังลองเล่น Baldur's Gate Baldur's Gate เนี่ยเป็นเกมที่ตอนนี้ได้รับคำชมแบบถล่มทลายครับ ทั้งคนเล่นเกมทั้งสำนักรีวิวอะไรก็แล้วแต่ 10 เต็ม 10 9 เต็ม 10 8 เต็ม 10 ดีมากสนุกมาก เกมมีดราม่าด้วยนะครับ ดราม่าก่อนเกมออกจนถึงตอนนี้เลย แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องดราม่าครับ อาจจะทำคลิปเล่าทีหลัง เพราะมันเล่าได้หลายมุม แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาพูดถึงความรู้สึกหลังลองเล่นเกมครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง Baldur's Gate เนี่ยเป็น Isometric RPG ครับ เป็น RPG ที่เป็นมุมมองจากด้านบน โดยเกมนี้เป็นภาคที่ 3 ของซีรีส์ Baldur's Gate ซึ่งเราเล่นได้โดยไม่ต้องไปเล่นภาคก่อนมานะครับ เนื้อเรื่องเป็น Stand Alone ของตัวเอง base จาก Tabletop RPG Dungeon and Dragon คือเกมยกระบบของ Dungeon and Dragon มาเลยแหละ เรื่องราวของเกมคือตัวเอกเนี่ยถูกเจ้าวายร้าย Mind Flayer มันลักพาตัวมาและกำลังแพร่เชื้อขยายเผ่าพันธุ์ เรากำลังจะถูกสิงถูกยึดร่างถ้าเกิดไม่ทำอะไรสักอย่าง เราก็เลยต้องออกเดินทางเพื่อหาทางรักษา และต่อกรกับจอมวายร้าย ที่ไม่ได้มีแค่ Mind Flayer แต่มีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด และเป้าหมายของเราคือการไปถึงเมือง Baldur's Gate ที่นั่นอาจจะมีทางรักษามีทางรอดมีอะไรอยู่ ถ้าไม่ spoil น่าจะเล่าได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้พูดถึงตัว gameplay ดีกว่าครับ เกมนี้เนี่ยพอเปิดมาเกมจะให้เราสร้างตัวละครก่อนเลยครับ ตามสไตล์เกม RPG ทั่วไป ซึ่งมีตัวเลือกให้เลือกเยอะ เยอะแบบเยอะจริงๆ คือคุณสามารถอยู่กับหน้าสร้างตัวละคร ได้เป็นชั่วโมงครับ เกม base มาจาก D&D เพราะงั้นเนี่ยเผ่าหรืออาชีพอะไรต่างๆ ก็จะยกมาจาก D&D ครับ เราจะได้เลือกเผ่า เลือกคลาส เลือกอาชีพ เลือก background ซึ่งมันจะส่งผลกับการเล่นของเราด้วย เพราะว่าในบางสถานการณ์เผ่าที่เราเล่นเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกที่ไม่เหมือนกับเผ่าอื่น อาชีพของเราอาจจะมีตัวเลือกพิเศษให้เราเลือกในการตอบคำถามหรือดำเนินเนื้อเรื่อง หรือแม้แต่ stat ของเราเนี่ยก็มีผลเหมือนกันครับ ในการเลือกตอบอะไรต่างๆ แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณใช้เวลา 1 ชั่วโมง ในการเลือกตัวเสร็จแล้วมันจะจบไม่ใช่ เกมมีให้เลือก guardian ก็คืออีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครที่เราไม่ได้เอามาเล่นแต่ก็มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจสร้างเกมมี Origin Character เป็นตัวละครที่สร้างไว้แล้วและมีเสียงพากย์ในเนื้อเรื่องด้วยนะครับ โดยตัวละครพวกนี้เนี่ยจริงๆ คือ Companion หรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้ของคุณบางส่วน ที่เขาจะมีbackground หรือว่า questline เป็นของตัวเอง โดยเราสามารถเลือกฟังได้จากทางหน้าจอสร้างตัวละครเลยว่าเรื่องราวของตัวละครนี้เป็นยังไงบ้าง มีเสียงพากย์ด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ยมันดีตรงที่ full voice คือไม่ต้องอ่านสำหรับคนขี้เกียจอ่านอย่างผมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษจริงๆ เกมมี mod ภาษาไทย อาจจะเป็น mod Google Translate แหละ แต่ก็พอถูไถไปได้ เอาละครับทีนี้พูดถึงเกมต่อ ด้วย gameplay ของเกมนี้เนี่ย มุมมองของมันจะเป็น isometric view ครับ คือเรามองจากมุมสูงเฉียงๆ แล้วก็ใช้เมาส์ในการ control เป็นหลัก การเล่นหลักๆ เราจะเห็นหน้าจอแบบนี้ครับ ใช้เมาส์ control และมีแถบคำสั่งด้านล่าง แต่พอถึงตอนสวมบทบาทฉากที่เราต้องคุยกับตัวละครต่างๆเนี่ย เกมก็จะ close up มาใกล้ๆ แล้วก็เป็นการเลือกตอบเหมือนเกมอื่นๆทั่วไป แต่ถ้าเกิดเกมตัดเข้าช่วง combat เนี่ย gameplay จะกลายเป็น Tactical Turn Based ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเกมเขาปรับปรุงมาจากระบบการต่อสู้ของ Dungeons and Dragon ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่น่าเบื่อเลย เกมเนี่ยให้อิสระในการต่อสู้เราค่อนข้างเยอะครับ คือนอกจากเดินใช้ skill มันยังมีการทำนู่นทำนี่ที่เราคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นในฉากต่อสู้หรือว่านอกฉากต่อสู้ คือมีอะไรเจ๋งๆ เยอะมากครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบการควบคุมโดยใช้เมาส์มองจากมุมสูงเนี่ย ถ้ามี controller ก็เอามาเสียบได้ครับ คือถ้าเกิดคุณเล่นในคอนโซลหรือว่าใช้จอยเล่นเนี่ย การควบคุมของตัวเกมจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ มันสามารถปรับไปเป็นมุมกล้องหลังตัวละครได้ แล้วก็ได้การควบคุมที่คุ้นเคยสำหรับหลาย ๆ คน แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดครับ เพราะว่าใช้เมาส์คีย์บอร์ดไปแล้วก็เลยใช้เมาส์คีย์บอร์ดไปยาวๆ หลักๆเกมจะประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลือเรื่องการเลือกตอบ การกระทำ action ต่างๆ รวมถึงการต่อสู้ด้วยนะครับ ก็จะมีการทอยเต๋าเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นเต๋า D20 ก็คือเต๋า 20 หน้านั่นแหละ แต่เราจะได้ buff ตาม stat ที่เราอัพ gameplay มันจะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดให้พูดภาพรวมคร่าวๆ จากความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย เหมือนเล่น Dungeon and Dragon แต่แทนที่จะมีคนเป็น GM มีคอมพิวเตอร์เป็น GM คือถ้าเกิดใครเคยเล่น D&D เนี่ย มันจะมี feel ประมาณว่าเดินเข้าไปในห้องแล้ว GM จะบอกว่าทอย perception check ครับพอเราทอยแล้วก็ เอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นวะ เกมนี้มันจับอารมณ์ของตรงนั้นมาได้เลยอะเพราะว่าระหว่างที่เรา control ตัวละครเดินเดินไปเนี่ย เกมมันจะทอยเต๋าครับ แล้วมันก็จะ perception check fail ขึ้นที่ขอบหน้าจอ ผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะ แล้วเดินไปอีกหน่อยก็เหยียบกับดักแล้วก็ตายทั้งตี้ คือมันมี feel อะไรแบบนี้เยอะครับ ถ้าจะให้พูดคือมันเป็นเกมที่ครบรสครับ เกมเปิดโอกาสให้เราสำรวจเยอะมาก เกมมีแผนที่ใหญ่ และเราสำรวจได้เยอะ มี quest ให้ทำเยอะ content เยอะ ทีนี้การเล่าเรื่องมันน่าติดตามมากๆ ไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รองคือทุกอย่างมันผูกกันหมด เราทำ quest รองเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะไปเกี่ยวกับ quest หลัก หรือว่าเราจะได้ข้อมูลบางอย่าง เป็นรางวัลเพื่อให้เราเล่น quest หลักสะดวกขึ้น หรือแม้แต่บางตัวละครใน quest รองเราอาจจะเจอว่ามันเกี่ยวข้องกับ quest หลักใน act ต่อๆไป ถ้าเกิดเราไปทำ quest หรือเราไปช่วยไว้ใน act ก่อนหน้า คือเกมนี้แบ่งเป็น act act นะครับ ผมยังเล่นไม่จบ คือเราต้องเดินทางไป Baldur's Gate ใช่ไหม ผมเดินทางมา 40 กว่าชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นกำแพงเมืองด้วยซ้ำมัวแต่เดินไปสำรวจนู่นสำรวจนี่ช่วยคนทำนู่นทำนี่ แล้วผมรู้สึกว่าระหว่างเล่นเนี่ย choice ของผมเนี่ยมันมีค่า ผมรู้สึกว่า เลือกอะไรก็ไม่ผิด อยากจะลองตอบแบบนั้นแบบนี้ดู อยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ไม่ได้โดนบังคับว่าต้องเล่นเป็นคนดีเท่านั้นแล้วถึงจะเก่ง ถึงจะได้ของ หรือเล่นเป็นคนชั่วเท่านั้น แล้วถึงจะได้ของแต่เราเล่นเป็นตัวเราอะเราอยากจะเลือกอะไรเราก็เลือก คือเราสามารถใช้ตัวเลือกสร้างความได้เปรียบกับเรา หรือกำหนดว่าเราจะสู้หรือไม่สู้ บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆ สู้ไม่ได้แน่เราก็ทำเป็นเข้าไปคุย แล้วก็กดสลับตัวเอาเพื่อนเราไปฟันแม่ง เราก็จะได้เปิดก่อนอะไรแบบนี้นะครับ มีแท็กติกมีอะไรที่น่าสนใจ ด้านการดำเนินเนื้อเรื่องผมก็รู้สึกว่ามันกว้างมากและมันมีหลายทางเลือกให้เราได้ดำเนินเนื้อเรื่อง เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเล่าเรื่องเป็นเส้นตรงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็น Open World ที่ทำนู่นก่อนทำนี่ก่อน แต่ choice ของเรามันเยอะไงเราอาจจะดีลกับคนนั้นเพื่อให้เรื่องผ่านไป คือมันมีการผ่านเนื้อเรื่องได้หลายแบบ มันก็เลยรู้สึกว่าอิสระมากและสามารถกลับมาเล่นซ้ำได้หลายรอบ เกมดีมากๆครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครชอบเกม RPG ชอบ Turn Based ซื้อมาเล่นเลยไม่ผิดหวังแน่นอน มันดีอย่างที่คนเขาบอกกันจริง ๆ เพียงแต่ว่ามันถึง 10 เต็ม 10ไหมผมรู้สึกว่ายัง ผมรู้สึกว่าจริง ๆ เกมดีแต่ผมเจอบั๊กเยอะมาก เกมผม crash เป็น 10 10 รอบอะ crash จนโมโหอะครับ คือเกมที่ Early Access มา 3 ปีไม่น่าจะมีปัญหานี้ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่า ทุกครั้งที่ผมกลับไปที่แคมป์แล้วไปนอนเนี่ย เกมจะหลุดไปเลย แล้วผมลอง Google เนี่ยปัญหานี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ตอนแรกผมคิดว่าเออมันอาจจะเป็นที่เครื่องผม แต่ผมลองเอาไปเล่นกับอีกเครื่องแม่งเจอปัญหาเดียวกัน คือแบบเซ็งมากๆครับ ไออารมณ์ที่กำลังสนุกอยู่เนี่ยมันหายไปเลย มันหงุดหงิดมากเพราะว่ามันเจอแบบเดิมเป็น 10 10 ครั้งแต่ด้วยความสนุกของมันก็เลยพยายามรอให้หัวเย็นแล้วกลับมาลองเล่นใหม่ คือ save เสียไปเยอะมากแบบต้องย้อนกลับไปเล่นไกลมากหลายรอบเลย แต่ภาพรวมยังแนะนำให้เล่นอยู่ครับ เป็นเกมที่ดีมากๆ จากประสบการณ์การเล่นไปประมาณ 40-50 ชั่วโมง ยังเล่นไม่จบนะครับ เดี๋ยวเล่นจบแล้วมาทำคลิปรีวิวอีกรอบหนึ่งแต่เอาเป็นว่าใครเล่นแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ